อีกด้านหนึ่งค่ะก็คือเรื่องของการค้าชายแดนไทย-กัมพูชานะคะทราบหรือเปล่าว่านี่ก็เป็นหนึ่งในส่วนที่มีมิติทางเศรษฐกิจมูลค่านับแสนล้านบาททีเดียวนะคะ การค้าชายแดนเนี่ยถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจค่ะโดยเฉพาะขอบเพื่อนบ้านอย่างทางด้านของสปป.ลาวเมียนมามาเลเซียแล้วก็กัมพูชานะคะไม่ใช่แค่เชื่อมการค้าแต่ว่ายังเป็นสะพานที่สามารถเชื่อมทั้งในส่วนของวัฒนธรรมแล้วก็สังคมระหว่างประชากรสองชายฝั่งอีกด้วยค่ะแต่ว่าเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นย้อนกลับไป ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเกิดการปะทะระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาในพื้นที่บริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก็เป็นเขตชายแดนที่ยังมีข้อพิพาทเรื่องของเส้นเขตแดนอยู่นะคะจนนำมาสู่ข้อกังวลเรื่องของการปิดด่านชายแดนซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดด่านแล้วก็มีหนึ่งด่านที่เป็นจุดผ่อนปรนเพื่อการท่องเที่ยวเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองซึ่งคุณผู้ชมที่เห็นจากภาพนี้นะคะก็จะเห็นเลยว่าเจ็ดด่านที่ว่าเนี่ยนะคะก็จะเป็นขอบชายแดนของไทย-กัมพูชาแต่ว่าที่เกิดเหตุการณ์ปะทะขึ้นก็คือบริเวณช่องบกด้านบนซึ่งข้อมูลจากกองความร่วมมือการค้าและการลงทุนกรมการค้าต่างประเทศระบุนะคะว่าจริงๆแล้วการค้าระหว่างไทย-กัมพูชาเนี่ยมีมูลค่ารวมกันประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สามแสนล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ค่ะไทยส่งออกไปกัมพูชา เก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการนำเข้าจากกัมพูชานะคะแปลว่าเราเกินดุลการค้ากัมพูชาสูงถึง แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐฉะนั้นการปิดด่านชายแดนอาจเป็นหนึ่งในมาตรการที่รัฐบาลพิจารณาถ้าสถานการณ์ชายแดนตึงเครียดมากขึ้นแล้วก็ต้องเฝ้าติดตามเวทีเจรจา เจ บี ซี นะคะหรือว่าคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทย-กัมพูชาในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ล่าสุดค่ะรัฐบาลก็ยืนยันนะคะว่าไม่ปิดด่านแต่ถ้าอนาคตปิดด่านจริงอาจจะส่งผลต่อประชาชนแล้วก็การค้าของทั้งสองประเทศนะคะไม่มีฝ่ายไหนได้ประโยชน์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าคาดการไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าถ้าสถานการณ์ปกติการค้าชายแดนไทย-กัมพูชาเนี่ยอาจจะมีอัตราการเติบโตสูงถึง แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามผลการเจรจาในปลายสัปดาห์นี้นะคะว่าจะเป็นบวกไหมถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็อัตราการเติบโตยังคงมีทิศทางเชิงบวกได้อยู่แต่ถ้าไม่ก็อาจจะส่งผลต่อนัยยะของเศรษฐกิจการค้าชายแดนด้วยค่ะ
ที่ไปดูเดือนเมษายนของปีนี้กันบ้างนะครับมูลค่าการค้ารวมเนี่ย แปดหมื่นหนึ่งพัน กับ หกสิบสอง ล้านบาทด้วยกันอันนี้เป็นบวกนะครับบวกไป หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นการส่งออกนะครับ สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทนี่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นการนำเข้า สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ล้านบาทนี่ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันไทยเองได้ดุลการค้านะครับรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบหก ล้านบาทไปดูกันบ้างครับว่ามาเลเซียมีมูลค่าสูงสุดนะครับ สองหมื่นห้าพั หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สปป.ลาว สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยกับสอง ล้านบาทครับเมียนมา หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็กัมพูชา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ด ล้านบาทถือเป็น สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่การค้าผ่านแดนไปสู่ประเทศที่สามนะครับเดือนเมษายนของปีนี้ สองพันยี่สิบห้า มีมูลค่าการส่งออกรวมนะครับมีมูลค่าการค้ารวม แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นการส่งออก สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้า ล้านบาท ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ และการนำเข้า สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท สิบเก้าจุดสอง สองเปอร์เซ็นต์ ภาคเอกชนครับโดยทางกกรมองว่าตอนนี้ยังไม่เห็นผลกระทบทางภาคเศรษฐกิจซึ่งยังเชื่อได้นะครับว่าสถานการณ์ที่รัฐบาลนั้น บริหารจัดการอยู่นี้ควบคุมได้ทั้งการเจรจาระดับกระทรวงการต่างประเทศระดับรัฐบาลรวมถึงระดับของทหาร ทางด้านประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับก็คือคุณเกรียงไกรเธียรนุกุลมองว่าเรื่องนี้ครับ เป็นผลกระทบนะครับบริเวณชายแดนที่เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะที่กัมพูชานะครับยังคงถือว่านะครับเป็นจุดปะทะเล็กๆส่วนตัวของประธานสภาอุดคือคุณเกรียงไกรบอกว่าเป็นปัญหาเชิงการเมืองแล้วก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศกับรัฐบาลต้องดูแลด้านความมั่นคงของประเทศและต้องไปเจรจากับกัมพูชาให้รวดเร็วจึงยังไม่ส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจด้วยทางนี้ข้อมูลจาก กองความร่วมมือทางการค้าและการลงทุนของกรมการค้าต่างประเทศบอกมีแปดแหล่งรายได้นะครับชายแดนไทยกัมพูชาจุดผ่านแดนถาวรจุดผ่อนปรนท่องเที่ยวในแต่ละปีมีมูลค่าการค้าชายแดนระหว่างสองประเทศคือไทยกับกัมพูชาสะพัดไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทด้วยกันครับถ้าหากว่าไปปิดด่านระหว่างเรานะครับอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบ ล้านบาทเป็นขาส่งออก หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ล้านบาทขานำเข้า สามหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทซึ่งด่านอรัญญประเทศที่สระแก้วก็คือปอยเปตนะครับตลาดโรงเกลือมูลค่าตัวนี้สูงสุดเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าล้านบาททางด้านรองศาสตราจารย์ดร.อัจพิสารวานิชครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจนะครับระหว่างประเทศและก็ภูมิภาคเราอาเซียนให้สัมภาษณ์กับพวกเรา Morning Wealth จำได้ไหมครับก่อนหน้านี้บอกว่าประเมินความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเน้นสี่มิติการลงทุนการท่องเที่ยวแรงงานและการค้าชายแดนสิบปีที่ผ่านมาเราส่งออกเพิ่มขึ้นได้ สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ เก้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับราว สามแสน ล้านบาทนะครับก็คือปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก สี่พัน เป็น เก้าพัน ล้านดอลลาร์พูดง่ายคือเป็น สามแสน ล้านบาทแต่วันนี้ครับส่วนแบ่งที่เราเคยส่งออกไปหาเขาเนี่ยมันถูกแย่งส่วนแบ่งตลาดไปโดยจีนกับเวียดนามนะครับแย่งไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถามว่าถ้าปิดทุกด่านจะกระทบแค่ไหนเอาตัวเลขกลมๆออกมาเราจะรายได้หายไป แปดร้อย ล้านบาทต่อวันนั่นเองครับ
อาจารย์อาจบอกชัดนะคะว่าถ้าปิดด่านจริงนะคะหรือว่าเกิดเหตุการณ์ไม่สงบจริงเนี่ยเราดูเหมือนจะเสียมากกว่าฝั่งกัมพูชาทั้งการค้าการลงทุนแรงงานแล้วก็การท่องเที่ยวด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ